สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่ก็อยู่กับพี่ขุนนะคะในป่านะคะที่วัดนะคะ ทีนี้เราก็เอากล้วยมาให้พี่ขุนทานนะคะ ต้องขอบคุณไปยังพี่เมืองนะคะ ที่เปิดร้านแล้วก็ปิดร้านให้วันนี้นะคะ พอดีเราไลฟ์สดแต่ภาพไม่ชัดนะคะ เราก็เลยได้ ถ่ายเป็นคลิปไปให้แม่ๆได้ชมด้วยเนาะตอนที่พี่ขุนทานนะคะ เพราะว่าสัญญาณไม่ค่อยดีภาพแตกหน่อยเนาะ แต่ถ้าถ่ายเป็นคลิปนี้ภาพจะชัดค่ะ โอ้ดูกินนะคะ กล้วยที่หล่นอยู่ข้างๆกะละมังนั่นคือพี่ขุนเขาโยนออกนะคะ เขาเอากล้วยออกเพื่อที่จะกินอ้อยกับข้าวโพดนะคะ ฮะเสียงเคี้ยวอร่อยอร่อยมาก ดูค่ะ อ่า ลากเข้าไปแล้วค่ะ กล้วยหวีใหญ่มากค่ะ แน่แน่ทำอะไร โอ้เตะมา โอ้นักเลงอีกนะคะ สองพี่น้องนี่นักเลงทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งพี่ขุนน้องขุนนะคะแน่แน่แน่อย่าเข้าไปเด้ออย่าแน่นะ พี่ขุนพี่ขุน เฮ้ ดูเสียงเคี้ยว อืม เออ เออ
นี่มือบ่มี
<laughs> วันนี้ผูกในป่าร่มรื่นมาก โอ้พี่รักอะไรเนี่ยตัวน้อยๆวิ่งอ่ะ เขาเรียกกระแตเหรอ
กระรอกกระแต
อืมนั่นน่ะวิ่งอยู่บนต้นไม้
โอ้ย เต็มเลย
ไหนว่าป่ายังอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ
เขตอภัยทานครับ
อืม อืม
ช่างมาจากไหน แม่
จากแล้วถามเพิ่นถามเพิ่นเบิ่งทีล่ะ
สั่งมาแต่สุรินทร์
ข้อมูลจากน้ำเลย
โอ้ดูดูค่ะ ใช้เวลากินนานเหมือนกันนะคะ แต่ละหวีนะคะ เพราะว่าหวีใหญ่ถ้าเป็นหวีเล็กๆนี่ กินแป๊บเดียวนะคะ เคี้ยวเลย แต่อันนี้คือหวีใหญ่หน่อยค่ะ ใช้เวลาเคี้ยวนานหน่อย อืม
ช่างมันดึงช่าง
ไปไป ผมพ่อขอไฟเบอร์ไปตัดเหล็กในเด้อผม
อืมอืมอืมไปไป
เอากูว่าสิไปขอนแก่นผม
ค่อยๆก็
อ่ำ
ก็ถ้าได้ไปละเพราะว่าเอาเขาก่อน เอาแล้วเอาแล้วเอาขึ้นแล้วจะไปมื้ออื่นนี่นะเอาขึ้นไป
ว่ามันไปมาแล้ว
บ่แล้ว เป็นเกณฑ์บ่ว่าง ไปไป
นี่ยังมีกล้วยอีกนะคะ
เอากล้วยกล้วยอีลาลาเอากินข้าวเร็วคุณรอกล้วยเร็วนั่น
กล้วยอยู่ตรงนี้อีกนะคะนี่ค่ะ
โอ้ไป
น้องหมาก็เดินเข้าไปดูดูพี่ขุนดูดูดูสายตาแอบชำเลืองมองหมานะคะ ควาญรักไล่หมาออกเด้อเดี๋ยวพี่ขุน โยนของมาทางนี้ นี่ค่ะ เดินมาหาเราแล้วนะคะ แม่ อืมอืม อืม นึกว่าหมดแล้ว ไม่ใช่หมดแล้วบ่ในกะละมัง อ่า เอาอีกครับ เนี่ยขอบคุณไม่มีเสียงขอบคุณเลย อืม ดูน้องแดง น้องแดง
อืม มือหนึ่งบ่แม่นหน่อยแล้วนี่เนาะ
อืม
แซ่บปานนี้
อืมดูกิน วันรักจะจูบหมาแล้วค่ะ
บักลังไปใกล้เขาเด้อลังไอ้ อืม มันบ่ค่อยกันออกมาอยู่นี่บ่ค่อยดูปานใดดอก
ลัง ลัง ลังหรือลัง
มันบ่ค่อย
อืมโอเค ขึ้นกับบ่มีพี่อันว่าเงืดหลายมื้อหน้าเอาเสาสัญญาณไปนำ เดี๋ยวเราชมเป็นคลิปนะคะ ถ่ายเป็นคลิปให้ดูด้วยนะเพราะว่าสัญญาณไม่ค่อยมีนะคะ
เก่ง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 บักหลาบักคำเอ้ยเก่งเก่งเก่งคำคุณ
อืม
คำคุณคำคุณ
มาดูพี่ขุนกินนะคะ มาดูผลงานด้วยนะคะแม่แม่ ผลงานลูกชาย นี่นะคะ ด้านข้างที่ที่ล้มอยู่ก็เป็น ฝีมือพี่ขุนเอง คุณบอกกลัวป่ารกครับ ตรงนี้ป่าอุดมสมบูรณ์เนาะควาญรัก มีทั้งนกยูง มีกระแต มีไก่อะไรไก่ที่ไล่ควาญรักน่ะ <laughs> ควาญรักเอาพี่ขุนมาผูก ไก่วิ่งไล่จิกควาญรักนะคะ เออ ไก่สุดยอดมากเลย สู้ควาญรักนะคะ
ไก่ป่า
ไก่ป่าใช่ไหม เห็นแต่เขาวิ่งปุ๊บปุ๊บแบบหางหางชี้นะคะ หางไก่แบบพึ่งมาเลยค่ะ ไล่จิกควาญรักนะคะ คือตรงตรงตาพี่ขุนอะตรงนั้นอะไม่ไม่ได้บวมใช่ไหมควาญรักข้างบนอะตรงโหนกโหนกตาน่ะ
ไม่มีอะไรบวมเลยครับอยู่ที่นี่
คือเป็นเป็นลักษณะของโครงหน้าของเขา
หน้าเขาใหญ่ขึ้นครับเดี๋ยวนี้
หน้าคือเขาเป็นหนุ่มขึ้นแล้วหน้าเขาใหญ่ขึ้นนะคะ
ถ้าถ้าเขาอ้วนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
อืมคือที่เห็นคือเขาอ้วนนะคะ ช่วงตาน่ะ มันเป็นเหมือนมันบวมอะแต่มันไม่ใช่บวมใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ
ช่วงข้างบนตาน่ะ ตรงโหนกโหนกตาน่ะ ขมับเขามันมันเป็นหลุมเนาะแล้วตรงตามันเหมือนมันบวม แต่ว่ามันมันไม่ได้บวมนะคะ
หน้าตาเริ่มจะเปลี่ยนไปนะครับ
หน้าตาเปลี่ยนจากตอนเป็นเด็กนะคะ เหมือน
หน้าก็เริ่มใหญ่ขึ้น
เหมือนเหมือนใบเหมือนคนนี่แหละค่ะเนาะ
ครับ
ตอนเป็นเด็กหน้าตาไม่ไม่มีเหลี่ยมไม่มีอะไรจมูกก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้โด่งแบบนี้เนาะ พอเริ่มมีอายุขึ้นก็เริ่มมีโหนกมีสันหน้าเริ่มสัน พี่เมื่อว่าคิดว่าน่าจะเป็นกับมุมกล้องคือกล้องทำแบบถ่ายตอนกลางคืนนะคะ
หน้าเขาก็ก็เหมือนเดิมเลยครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยโยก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 อารมณ์ดีครับ อ่าเทให้ผู้ที่สองค่ะอู้ได้กิน อร่อยครับกล้วยมีแต่หวีใหญ่ๆไกลแค่ไหนคุณพ่อก็ไปหามาให้นะคะไปหาซื้อมาให้
พรุ่งนี้น่าจะได้ไปอีกนะครับ
พรุ่งนี้จะได้ไปหาซื้ออีก ไปหาซื้อกล้วยให้อีกนะคะ
เอามาไม่ได้
คือเราไปเราเอามาไม่ได้นะเอาซาเล้งไปก็เอามาได้แค่
นิดหน่อยครับ
พอประมาณนิดหน่อยนะคะ
อุ้ย
โอ้ยตกใจหมด <laughs> นี่ถ้าไม่
โอ้ย
ไม่วิ่งชนกล้อง
ก็ห้องจะได้
เสียงดังเลย
คนก็ตกใจพวกคน
เดี๋ยวพี่ขุนกินเสร็จพาไปดูน้องขุนนะคะ น้องขุนทอง พระอาจารย์ท่าน ท่านบอกว่าให้นอนที่นี่คืนนี้ใช่ไหม
ครับ
คือเราเคยมาแห่งานให้ท่านเนาะ แล้วก็
ให้ ให้เอาคงเอาข้าวไว้กินนะครับเต็มอยู่
อืม
ให้ไปเอาข้าวเอาอะไรนะครับผม
กับข้าว เพราะว่าพระท่าน
ให้ไปเอาข้าว
ฉันแค่สองมื้อเนาะ
ครับ เอาข้าวไปบิณฑบาตมาเต็มเลยครับ บอกให้ไปเอาข้าวมานึ่งมาอะไรกินแล้วครับผม เอาไว้ก็มีแต่ตากแห้ง นะครับพระอาจารย์บอก พรุ่งนี้วันนี้ก็คง ไลฟ์สด
มันจะสัญญาณเป็นยังไงเนาะตอนกลางคืนเดี๋ยวต้องรอดูอีกรอบหนึ่ง พอดีตายถ่ายเป็นคลิปให้แม่ๆได้รับชมด้วยนะคะ ก็พามาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตรงที่พี่ขุนอยู่เนาะ นี่นะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปเข้ามาให้กำลังใจครอบครัวขุนเงินขุนทองตลอดมานะคะ เออ เออ โตขึ้นมาก พระอาจารย์ยังบอกว่าโตขึ้นมาก
ครับ เขากินแบบ คือพูดง่ายๆเขาได้เต็มที่ตลอดครับ
อืม เขาได้กินเต็มที่เนาะ
เลยอ้วน อ้วนมากครับช่วงนี้ผมว่าอ้วนมาก
ได้กินผลไม้ด้วย
ครับ
เข้าหมู่บ้านได้กินข้าวเหนียวด้วยนะคะ เชือกคอนี้จะหา จะถอด เชือกคอนี้ถอดทุกวันวันละสามสี่รอบ คุณพ่อก็เอามาใส่ให้อีกนะคะ
ตอนนี้เราสั่งเขาไปแล้วเขาตอบกลับเราหรือยังเรายังไม่รู้เลย
ที่ว่าสั่งทำเชือกคอสีแดงนะ
ครับ
ที่ว่าเป็นช่องช้างเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
บอกให้เขาแจ้งราคามานะครับผม ทำให้คุณทองเส้นหนึ่งคุณเงินเส้นหนึ่งนะครับ
อืม
เราไม่รู้จักถักครับ ถ้าเรารู้จักถักก็คงทำเองนะครับผม
ซื้อมาถักเอง
ครับ แต่แบบนั้นเราไม่รู้จักถักเนาะ แต่ถ้าได้เรียนก็น่าจะถักได้อยู่ครับ
ก็เดี๋ยวคลิปนี้แต่ต้องขออนุญาตหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ